มาดูเมตริกข้อนี้นะครับนะมันอยู่หัวข้อสุดท้ายเลยก็คือเรื่อง คือเป็นหัวข้อสุดท้ายในบทเมตริกอะ เรื่องการแก้ระบบ สมการ เชิงเส้นคำว่าเชิงเส้นคือดีกรีของตัวแปรเป็นดีกรีหนึ่ง การแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วยเมตริก เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการแก้หลายวิธีตามหลักสูตรกระทรวงวิธีแรกเนี่ย ก็คือใช้ A inverse นะครับหรือใช้ตัว inverse การคูณ นะวิธีที่2ก็คือใช้ row operation นะ RO คือ row operation วิธีที่3คือใช้กฎของ Cramer กฎของ Cramer จริงๆอาจจะมีวิธีที่4คือแก้แบบม.3 คือทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้เท่ากันแล้วจับสมการลบกัน นะครับ ประเด็นคือนะครับ ถ้าหลักสูตรปัจจุบันปี 64 A inverse ไม่มีแล้ว นะครับเพราะว่าการหา A inverse มันจะมีแต่2คูณ2ถ้า3คูณ3ขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีในหลักสูตรแล้ว นะหลายโรงเรียนยังเรียน minor cofactor adjoint ไม่มีแล้วนะครับ กฎของ Cramer หรือกฎของ Cramer เนี่ย ที่ว่าสอนทุกโรงเรียนอะ บางโรงเรียนเรียนตั้งแต่ม.3 ด้วย ก็ไม่มีแล้ว มันจะเหลือแค่ row operation กับวิธีการทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันและจับสมการบวกลบกัน นะครับจะเหลือแค่2วิธี นะครับแล้วข้อนี้ก็คือเป็นวิธี row operation นะครับข้อเสีย นะครับของ จะเรียกว่าข้อเสียดีหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้โจทย์หัวข้อนี้ยากคือโจทย์ในท้องตลาดมีให้น้องฝึกน้อยครับ นะเพราะว่าเรื่อง row operation เนี่ย โดยธรรมชาติแล้วก็คือมีโจทย์น้อยมากๆนะและโจทย์หลักสูตรใหม่เนี่ยอย่างที่พี่หนึ่งเคยบอก นะมันจะเริ่มตั้งแต่ปี 64 เป็นต้นไปหนูก็นับว่าหนูสอบปีไหนถ้าหนูสอบปี 69 หนูก็มีข้อสอบ 64 65 66 67 68 5 ปี 5 ปีเนี่ยพี่ว่าน้อยนะ มีโจทย์ให้ฝึกค่อนข้างน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นอาจต้องไปหา ข้อสอบพวก นะ pre-test ต่างๆนะในเน็ต มีเยอะนะในสื่อโซเชียลมีเยอะไปหาฝึกนะครับ อย่างข้อนี้คำแรกที่หนูต้องใส่ใจคือคำว่า เมตริกแต่งเติม ไอตัวเนี่ยคือเมตริกแต่งเติมหรือ augmented นะ augment matrix นะครับคือเมตริกตัวเนี่ย มันแทนระบบสมการเชิงเส้นว่า 1x ลบ 2y บวก5บวก 2z เท่ากับ 5 แล้วก็ลบ 2x บวก 3y ลบ 1z เท่ากับลบ 4 แล้วก็ 1x ลบ 2y บวก z เท่ากับ 4หนูต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าไอ้ระบบสมการเชิงเส้นตัวเนี้ยมันถูกเขียนด้วยรูปเมตริกแต่งเติมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับตัวเนี้ยเราเรียกว่าเมตริกสัมประสิทธิ์สปสตัวเนี้ยเราเรียกว่าเมตริกค่าคงที่ constant matrix อารมณ์คือหนูต้องเข้าใจภาษาเขาก่อนเห็นปะเขาบอกว่าเมื่อใช้การดำเนินการตามแถวอันนี้แหละครับคือ row operation นะแล้วเมตริกแต่งเติมกลายเป็นแบบนี้ จงหาค่า a บวก b บวก c พอถึงตรงเนี้ยหลายคนหลุดละนะเพราะ row operation เนี่ยอย่างที่พี่หนึ่งบอกนะมีโจทย์ให้ฝึกน้อยนะครับพี่อยากให้หนูจำว่า step การแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วยเมตริกเนี่ยนะครับโดยใช้ row operation เนี่ยมันมี step อยู่ว่านี่ครับ หนูต้องพยายามนะครับใช้ความสามารถทางด้านการดำเนินการตามแถวหรือ row operation เนี่ยในการเปลี่ยน AK ให้เป็น IX ให้ได้ อะไรวะ AK อะไรวะคือ IX A เนี่ยคือเมตริกสัมประสิทธิ์ K คือเมตริกค่าคงที่ เอ้า ก็ที่เขาให้มาก็คือ AK เดี๋ยวพี่ ใช่ สิ่งที่เขาให้มาคือ AK หน้าที่หนูต้อง row operation ให้เป็น IX ให้ได้ IX คือ I นี่รู้อยู่แล้วล่ะ เมตริกอะไรครับ เอกลักษณ์ ถ้าหนู row operation จนข้างหน้ากลายเป็นเมตริกเอกลักษณ์ ข้างหลังนะครับจะเป็นเมตริกตัวแปร หรือเป็นค่า x y z ที่หนูต้องการนะครับจำไว้ AK row operation ให้เป็น IX ให้ได้นะครับ ประเด็นคือการ row operation เนี่ยหนูทำได้ 3 แบบจำได้ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 หนูสามารถสลับแถว I กับแถว J ได้นะสัญลักษณ์เขาจะเขียนสั้นๆว่า RIJ คือสลับแถว I กับแถว J ขั้นที่2ครับ CRI หนูสามารถเอาค่าคงที่คูณตลอดแถวใดแถวหนึ่งได้ แล้วขั้นที่3ครับหนูสามารถเอา RI ไปบวกหรือไปลบก็ได้กับ K เท่าของ RJ ก็คือเอาสมาชิกในแถวใดแถวหนึ่ง ไปบวกหรือไปลบก็ได้กับ K เท่าของสมาชิก อีกแถวใดแถวหนึ่ง นะภาษาอาจจะงงๆนะครับแต่สัญลักษณ์เป๊ะ นี่แหละคือสิ่งที่หนูต้องฝึก นะครับถ้าใครไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยเจอสัญลักษณ์พวกเนี่ย เจออะไรวะเนี่ย นี่ก้อนๆอะไรอยู่ดีมาเรียกก้อนนี้ว่าเมทริกแต่งเติมแล้วไปทำอะไรเนี่ยไปทำดำเนินการตามแถวแล้วได้อะไรมาเนี่ย สิ่งที่ได้มายังแปลความหมายไม่ออกเลย เก็ตป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาเนี่ย มันเหมือนยังทำไม่เสร็จ ครึ่งครึ่งกลางกลาง หันปะลูก แล้วหนูก็ไม่จำเป็นต้องไปทำต่อให้เสร็จด้วย ทำไมยังทำไม่เสร็จมันเกือบแล้วไงนี่ไง1 0 0 0 -1 คือถ้าเป็น i อ่ะมันต้อง1 0 0 0 1 0 0 0 1นึกภาพออกไหมลูกคือเขายังทำไม่เสร็จ ประเด็นคือเขาทำอะไรลงไป หนูมาดู นะครับนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องสนใจว่าเขาทำอะไรลงไปแถวที่1เนี่ย มันเหมือนเดิม เห็นไหม ไม่ได้ทำ นะครับเขาไปทำแถว2กับแถว3หนูสังเกตนะครับ concept เรื่อง row operation เนี่ย ในการจะเสกให้ตัวนี้เป็น i เนี่ย step การ row operation ให้ได้ เมทริกเอกลักษณ์ อันนี้สำคัญมาก หนูจำไว้เลย เมทริกเอกลักษณ์มันคือ1 0 0 0 1 0 0 0 1นะพี่หนึ่งมีเขียนไว้ในสรุปสูตรนะครับใครอยากได้สรุปสูตรพี่หนึ่งเนี่ยไปดาวน์โหลด ฟรีนะครับที่เว็บไซต์พี่หนึ่ง nisittutoronline.com step การ row operation ให้ได้มาซึ่งเมทริกเอกลักษณ์หนูต้องพยายามทำตรงนี้ให้เป็นเลข1ให้ได้ก่อน ทำไอ้แถว1หลัก1เนี่ยมุมบนซ้ายสุดให้เป็นเลข1ให้ได้แล้วไอ้เลข1ตัวเนี้ยไปยิงให้เกิด0ต่อมานะครับหนูก็ต้องพยายามทำแถว2หลัก2ตัวนี้ให้เป็นเลข1ให้ได้ คำว่าทำของพี่เนี่ย คือ3อย่างเนี่ยที่พี่เรียกว่าทำ หนูมีเครื่องมือให้ใช้อยู่3อย่าง แล้วทำ step ตามพี่ หนูจะไม่พายเรือในอ่าง คนที่เคยเรียนที่โรงเรียนจะรู้ว่าในการเสกมาให้ได้ซึ่งเมตริกเอกลักษณ์การคูณเนี่ยหรือตัว i เนี่ย ถ้าหนูทำแบบไม่มีหลักการนะ ไอตัวแรกเป็น1อยู่ดีๆนะอันนี้เป็น0เป็น0อยู่ดีๆแต่ทำมั่วทำไปทำมาแล้วมันไม่จบ นะพี่เรียกว่าพายเรือในอ่าง นะครับให้ทำตามนี้ ทำแถว1หลัก1ให้เป็นเลข1ให้ได้ก่อนแล้วไปยิงให้เกิด0ต่อมาทำแถว2หลัก2เป็นเลข1ให้ได้แล้วไปยิงให้เกิด0ต่อมาทำแถว3หลัก3ให้ได้เป็นให้เป็นเลข1แล้วเอาเลข1เนี่ยไปยิงให้เกิด0คำว่ายิงคืออะไรมาดูกัน หนูดู ตอนนี้แถว1หลัก1เป็นเลข1ละ เอาเลข1ตัวนี้ไปยิงให้เกิด0นะครับพี่ก็จะเอาเลข1ตัวเนี้ย ไปยิงใส่แถว2กับแถว3อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคำว่ายิงของพี่แปลว่าอะไร จากเดี๋ยวขอลอกหน่อยมันอยู่คนละหน้า1 ลบ 2 2 ลบ 2 3 ลบ 1 1 ลบ 2 1ตุ๊ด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 5 ลบ 4 4อ่ะดูนะครับเอาเลข1เนี่ยไปยิงให้เกิด0นะพี่ก็จะใช้สมบัติข้อ3นะสัญลักษณ์นี้คือยึกยือแบบเนี้ย คือกำลัง นะกำลังจะทำให้มันเป็น I ทำให้เป็นเมตริกเอกลักษณ์การคูณให้ได้ แถว1พี่หนึ่งไม่ได้ทำอะไรนิ่งๆไว้ นะ พี่หนึ่งอยากเปลี่ยนแปลงที่แถว2จำไว้เลย อยากเปลี่ยนแถวไหนให้เขียน RI ไว้ท้ายแถว อุ้ยข้อนี้หนูไปดูเฉลย ในสื่อโซเชียลเขาเขียนกัน 2-3 บรรทัดเสร็จ นะพี่หนึ่งสอนนี่ล่อไปเป็น10กว่านาที นะเพราะอยากให้หนูได้รายละเอียดนะครับอยากเปลี่ยนแถวไหน ให้เขียน RI ไปท้ายแถว หนูอยากเปลี่ยนแถว2หนูเขียน R2 เอาไว้ แถว2หนูเป็นเลขลบ2งั้นพี่เอาบวก2เท่าของแถว1เพราะแถว1มันเป็นเลข1ลบ2บวก2เท่าของ1มันจะเป็นเลข0ทันปะ ดูนะ ลบ2บวก2เท่าของ1เป็น0 3 3โอ้ยเดี๋ยวกันนะ3บวก2เท่าของลบ2 3บวกลบ4เป็นลบ1เข้าใจป่ะ ต่อมา แถว2บวก2เท่าของแถว1ลบ1บวก4เป็น3ไปต่อครับต้องทำทุกตัวครับ แถว2บวก2เท่าของแถว1ลบ4บวก2เท่าของ5ลบ4บวก10เป็น6เก็ตยัง เอาละเอาเลข1ไปยิงแถว3ครับ นะก็เขียน R3 รอเอาไว้อยากเปลี่ยนแถวไหนเขียน RI ไว้ท้ายแถว R3 ทำไงดีลบ R1 นะเพราะ R3 ก็เป็นเลข1 R1 ก็เป็นเลข1 R คือ row row ก็คือแถว1ลบ1เป็น0อ่านปะไปต่อ R3 ลบ R1 ลบ2ลบลบ2ก็เป็น0ไปต่อ1ลบ2ก็เป็นลบ1ไปต่อ R3 ลบ R1 4ลบ5ก็เป็นลบ1นี่ไงหนูเทียบกับที่เขาให้มา เห็นปะ คือไอตัวเนี้ย มันยัง row operation ไม่เสร็จ เพราะถ้า row operation เสร็จมันต้องเป็นตัว i ตามหลักการเราว่า ak row operation เป็น ix ถามปะมันยัง row ไม่เสร็จ แต่ตอนนี้หนูสามารถเทียบสัมประสิทธิ์ได้เลย นี่ไง มันเท่ากันหมดแล้ว1ลบ2 2นะ1ลบ2 2อะไรกัน0ลบ1 3เหมือนเลยเห็นนะ0 0ลบ1เห็นนะแปลว่า A เป็นอะไรครับ สรุป A เป็น5ครับ B เป็น6แล้ว C เป็นลบ1เข้าใจยัง นะถ้าโลจนเสร็จเนี่ยไอ้ข้างหลัง เนี่ยข้างหลังตรงเนี้ย นะครับมันจะกลายเป็นเมทริกซ์ตัวแปรหรือเป็นค่าของ x y z นะครับแต่อันนี้มันโลยังไม่เสร็จ นะพอเราเทียบสัมประสิทธิ์ปุ๊บเขาให้หา a บวก b บวก c ก็เท่าไหร่11ลบ1ตอบ10แค่นั้นเอง บางคนบอกว่าพี่เขียนแค่2บรรทัดนี้มันก็จบแล้ว ใช่ นะแต่ถ้าเฉลยแบบนั้นพี่ว่า มันไม่สุดอะนะ สไตล์พี่หนึ่งต้องให้สุดต้องให้รู้จริง นะครับผมไปฝึก ใครเรียนอยู่มอะไรอะเมตริกเรียนบางส่วนใหญ่เรียนม.5 นะ บางโรงเรียนก็เรียนม.4 นะครับก็เอาความรู้นะครับเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นด้วยเมตริกที่พี่สอนทั้งหมดเนี่ยจากโจทย์ข้อนี้ไปใช้ได้ นะครับผม